สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูจะมาสอนวิธีการวาดเสื้อคอสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ก็จะกว้างแล้วก็แคบนะคะ ตรงนี้ก็ เป็น ตัดต่อนะคะ ปกย้วยระบายนะคะ เราโค้งไว้เลยนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่นะคะ นี่นะคะ เป็นช่วงย้วยระบายนะคะ ใส่เส้น ด้านในนะคะ ลากลูดนะคะ เข้ามาใน ช่วง จากนั้นเราก็ต่อแขนนะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ วาดโอบแขนนะคะ โอบแขน อีกชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อเราก็ คาดเอว